สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้เรามาอยู่กันที่โรงพยาบาลจอมพระซึ่งตั้งอยู่ที่อำเภอจอมพระจังหวัดสุรินทร์ครับซึ่งทางโรงพยาบาลจอมพระแห่งนี้ได้เลือกใช้สินค้าของทางอิฐแดงสองพันเก้าด้วยจะเป็นสินค้าตัวไหนและก่อสร้างอะไรนั้นไปชมพร้อมๆกันเลยครับและตอนนี้นะครับเราก็เดินทางมาถึงบริเวณพื้นที่ก่อสร้างแล้วนะครับซึ่งทางโรงพยาบาลจอมพระได้ก่อสร้างเป็นอาคารพระครูภาวนาปัญญาภรณ์เป็นศูนย์ไตเทียมใช้สำหรับการฟอกไตครับซึ่งแน่นอนครับว่าในการก่อสร้างอาคารไม่ว่าจะเป็นอาคารขนาดไหนก็จะต้องเลือกใช้สินค้าที่ดีและมีคุณภาพซึ่งที่นี่ได้เลือกใช้อิฐแดงจัมโบ้สี่รูมีขนาดก้อนใหญ่ถึง แปดคูณแปดคูณสิบแปด เซนติเมตรจำนวนกว่า สี่หมื่น ก้อนจากทางอิฐแดงสองพันเก้า อิฐแดงจัมโบ้สี่รูมาพร้อมกับข้อดีมากมายไม่ว่าจะเป็นขนาดก้อนที่ใหญ่ทำให้การก่อสร้างก่อได้ไวตรงตามเวลาที่กำหนดมีรูขนาดใหญ่เพื่อช่วยในการระบายอากาศได้ดียิ่งขึ้นและมีความแข็งแกร่งทนทานอีกด้วยครับสำหรับผู้ชมที่ชมคลิปนี้และสนใจสั่งซื้อสินค้าอิฐแดงจัมโบ้สี่รูของทางอิฐแดงสองพันเก้าก็สามารถสั่งซื้อได้เลยที่